สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องข่าวดังตามกระแสกันอีกแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ ในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม ณ อาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถา บุญยทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 16.30 น.การแต่งกายเครื่องแบบเครื่องยศไว้ทุกข์